Queen Victoria Building แห่งนี้ถูกออกแบบโดยคุณจอร์จ มาร์คเรย์และสร้างขึ้นในระหว่างปี 1893 ถึง 1898 รวมอายุตอนนี้ก็ราวๆ 120 กว่าปีแล้วค่ะ ตัวอาคารมีถนนล้อมรอบถึง 4 ด้าน ก็คือ George Street, Market Street, York Street และ Druid Street ค่ะ ตึกนี้มีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกัน และมีชั้นใต้ดินอีก 2 ชั้นนะคะ
เราไม่ได้มี plan ที่จะซื้ออะไรที่นี่นะทุกคน แค่แบบมาดูสถาปัตยกรรมอะสวยมาก ดูสิ ขึ้นบันไดเลื่อนนี้เลยดีกว่า จริงๆมันก็จะเป็น shop ของแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะคะ ร้านค้าร้านขายของทั่วๆไปนี่แหละพวกกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้านะคะ แบรนด์ต่างๆ แต่ว่ากิ๊กก็ไม่ได้มีแผนที่จะซื้ออะไรที่นี่เลย เพราะว่ามาดูความสวยงามของอาคารที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นแบบแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ต้องมาให้ได้นะคะ ที่มาเที่ยวที่ซิดนีย์นะคะ
เดิมที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นตลาดค่ะ ก่อนจะถูกทิ้งร้างและได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ จนกลายมาเป็นศูนย์การค้าสุดหรู ในอาคารเก่าแก่ที่มีทั้งร้านค้าแบรนด์เนม คาเฟ่ ร้านเบเกอรี่ และบูติกท้องถิ่น รวมกว่า 180 ร้านเลยทีเดียว